รักบ้านนะครับ รักความสะอาดนะครับ นี่เลยนะครับ นี่อุปกรณ์ในการช่วยทำความสะอาดบ้านนะครับ ก็ไม่มีอะไรมีน้ำยาบูมกรีนเนี่ยนะครับ ขวดหนึ่ง278 275 บาท แล้วก็มีแปรงสีฟันนะครับกระมังน้ำนิดหน่อยนะฮะ และนี่อันนี้จะเป็นพื้นบ้านนะครับที่อันนี้จะเป็นพื้นเป็นร่องพื้นที่มันสกปรกกันนะครับ อันนี้จะดูเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะฮะวิธีทำความสะอาด อันนี้เราทำความสะอาดแล้วมันร่องพื้นมันจะเป็นอย่างนี้เลยนะฮะสะอาด สะอาดหมดเลยนะครับ แล้วอีกนานเลยนะฮะอีกหลายเดือนเลยกว่ามันจะกลับมาสกปรกเหมือนเดิม นะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับ ว่าวิธีทำยังไงนะครับ นี่นะครับ ใส่น้ำยาลงไป นิดหน่อยเองนะฮะ แล้วก็เราก็ขัด ว่างๆนะครับ ใครอยู่บ้านว่างๆก็ วันละนิดละหน่อยก็ได้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ เนี่ยฮะ แป๊บเดียวครับแป๊บเดียว นะ มันก็จะขาว เดี๋ยวก่อนครับเอาผ้ามาเช็ด เอา แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งลืมผ้า นี่เลยครับ แล้วก็เอาฟองน้ำเนี่ยนะเช็ด เช็ดนะครับ มันก็จะขาวนะ เนี่ย แป๊บเดียวครับ มันเป็นสารที่ผลิตจากธรรมชาตินะฮะ อันนี้ทำจากสับปะรด มันจะไม่มีสารเคมีตกค้างนะครับเนี่ย แล้วพื้นในร่องที่มันดำๆเนี่ยนะฮะ มันก็จะขาวสะอาด สะอาดหมดเลยครับ ทุกร่องนะครับ ถ้าเรา คือมันฝังลึกอะฮะ มันฝังลึกนานแล้วก็ เนี่ย พอเรา เช็ดแล้วมันก็จะสะอาด เติมน้ำหน่อยหนึ่ง ใช้เพียงเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับ นิดๆหน่อยๆ มันก็จะสะอาด นะครับ ถ้าเราเปรียบเทียบกับไอ้ตรงที่เราไม่ได้ขัดนะฮะเนี่ย ตรงเนี้ยมันจะเป็นรอยดำๆอยู่ตลอด แนว นะครับ แต่ถ้าอันไหนที่เราขัดแล้วเนี่ย มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยฮะมันจะขาวสะอาด นะฮะ เทียบกันได้เลย ต่างกันอย่างชัดเจนเนี่ยฮะ อันนู้นทำแล้วนะครับ ตรงนี้ยังไม่ได้ทำนี่มันจะดำขนาดนี้เลยฮะ โอเคนะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามชม